สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวนักตกปลาและเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับ นี่ก็ประมาณเกือบบ่ายโมงละ มาหาปลาสลิดครับ ต่อจากหมายเดิมที่ตกเต่านะฮะ แต่นี่ว่าเหยื่อที่เปลี่ยนเหยื่อที่ใช้เราเปลี่ยนมาแล้วใช้มันหมูแทนนะฮะ เพราะวันนั้นใช้กุ้งตก แล้วอย่างตกหน้าดิน ปลามันไม่ลงไปกินครับ มีแต่เต่าครับ ครับสวัสดีสำหรับวันนี้ก็ใช้คัน27นะครับ เหมือนเดิมของกับอันที่แล้วนะ น้ำตื้นๆครับนี่น้ำยังไม่ขึ้นนะผมรอน้ำขึ้นอยู่นะครับ ว่ามันจะ ได้เรื่องได้ราวไหมกลัวฝนจะตกซะก่อนอย่างเดียว เพราะนี่น้ำมันลงนะฮะน้ำลงแห้งเลย อันนี้ก็มีอยู่น้ำแค่ประมาณทัก2 คืบ คืบ2 คืบเองความลึกนะฮะ คลองก็เล็กๆก็จะมาลองดูครับว่ามันจะพอมีตัวไหม นะฮะ ก็ ยังไงเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ให้ดูนะครับ ว่าผมประกอบทุ่นยังไงนะ ประกอบการตกคือมันเป็นชิงหลิวนั่นแหละฮะแต่ว่าใช้ทุ่นหางสั้นนะครับ ทุ่น นี่นะครับ เป็นทุ่นนี้นะฮะ ทุ่นที่ใช้ตกกุ้งนะ อันนี้ก็ความลึกนี่ผมใส่ไว้ประมาณคืบหนึ่ง เบ็ดเบอร์อะไรไม่รู้ครับ เป็นทรงเม็ดแตงนะฮะที่เคยใช้อยู่นานแล้วไปค้นเจอมาครับ ก็เลยเอามาลองดูนะครับ แต่วันนี้จะตกลอยๆนะครับ เพราะถ้าลงดินเนี่ยขยะข้างล่างเยอะมากครับพวกใบไม้เน่าพวก ราก ผักตบอะไรนะฮะ ครับนี่นะครับเป็นลักษณะนี้ ก็เหมือนตกกุ้งอะถ้าเราตกกุ้งเราก็เปลี่ยนเป็นเบ็ดกุ้งซะแล้วก็ลูดทุ่นลงไปตกกันนั่น กับ ให้ถึงความลึกของบ่อฮะแต่อันนี้ เราจะตกแค่ตกลอยนะฮะ เพราะว่าลงไปไม่ได้กินแน่เต่ากินอีก เดี๋ยวจะปวดหัว <laughs> ครับผมยังไงก็ติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมก็ประกอบเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ลงเหยื่อนะฮะประกอบคันเสร็จแล้วด้วย คือไม่ต้องตั้ง balance อะไรแล้วใช้ลูกหมุนตัวเดียว นะฮะลูกหมุน เป็นลูกหมุนนะฮะ ลูกหมุนก็ต่อใส่ชิ่ง นะฮะลูกหมุนลูกหนึ่งถ่วงเลย นะฮะเพราะว่ากลัวมัน ถ้าพันตะกั่วมันจมแน่ถ้าจมถึงหน้าดินเราก็เสร็จนะเดี๋ยวเต่ากิน ครับผมเดี๋ยวลองรับชมมาดูนะครับ ถ้าช่วงนี้ก็ หมายธรรมชาติออกไปตกมาเมื่อวานได้ปลาตัวเดียวครับเมื่อวานไปคลองจินดา คงไม่ได้ลงอะคลิปผมลบทิ้งไปแล้ว <laughs> ครับผมไม่เป็นไรครับค่อยๆทำก็แก๊กๆไปนะฮะเพราะว่า หมายธรรมชาติมันอะไรมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ครับผมรอชมกันครับ เต่าอยู่แล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยตกลอยๆครับ โอ้เต่าจริงๆเต่าอยู่แล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยตกลอยๆครับ มาแล้วครับตัวแรกครับ ไม่ได้ถ่ายครับเมื่อกี้ฝนมันตกก็เลยเก็บกล้อง พอดีฝนซาแล้วปลากินพอดีเลย เลยไม่ได้ถ่าย อ้าวอีกหนึ่งตัว คลิปหล่นพอดีเลย หนึ่งตัวครับ อีกหนึ่งตัว <laughs> ตัวสวยเลยตัวนี้ สวยสวยสวย ต่อได้ เอาละครับไซส์สวยๆเลยครับ ไซส์สวยๆเลยครับ อ้าว ตกเดินเมื่อวานนะ เย็ดเป็ดเต่าอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย สวยแล้ว เต่าอีกแล้วครับ หนีไม่พ้นเลยครับเนี่ย เบ็ดหลดน้ำหมด โอ้โห หล่นไปแล้ว ดีแล้ว ไม่กด โอ้โห อะไรวะ เข้าไปตรงนี้เจอเต่าทุกที ประจำเลย ตัวที่สามแล้วเต่า ตัวที่สามแล้วครับ หลุดไป โอ้โห โอ้ มาอีกแล้วครับขาประจำ ตัวที่สี่แล้วนะสามตัวนั้นพอดียกหลุดยกหลุด เพราะเบ็ดมันตัวเล็กครับเบ็ดมันง้างไปมันหลุดไป อันนี้ เบ็ดตัวเล็กหมดนะครับ ก็เลยเบาใหญ่ขึ้นมานิดนึงมันก็เลยติดขึ้นมา ปล่อยครับ ตามด้วยทำนอง เต่าเยอะจริงๆ เซ็งเลย นี่เบ็ด นี่เบ็ดน้อย โอ้ ปลาตะเพียนที่ไหนได้ เต่านี่เองรู้ยกหนีซะแล้วก็ดี รีบยกหนี ครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับผม เนื่องจากว่าเหมือนเดิมครับ หมายเต่าก็ยังเต่าขึ้นมาอีก 4-5 ตัวเหมือนเดิมนะครับ ขี้เกียจผูกเบ็ดแล้วครับ กลับบ้านก่อนดีกว่าเราใช้เวลาเกือบครึ่งวัน นะฮะ ได้ ปลาสลิด4ตัวเอง <laughs> แล้วก็ เต่าไว้ 4-5 ตัว แต่เต่าไม่ได้เอาขึ้นมานะ คือว่ามันเป็นผมเปลี่ยนเป็นเบ็ดเล็กสำหรับตกปลาสลิดใช่ไหมพอยกขึ้นมาผมไม่ได้เอาสวิงมา ยก จับดึงขึ้นมาครับ มันก็เบ็ดก็ง้างหลุดไปมาโอ้โหนั่งผูกเบ็ดหลายทีเลย ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ทุกคนนะครับที่ มารับชมรับ ดูคลิปกันนะฮะคลิป ธรรมดาธรรมดาตกให้ดูสวยๆ สนุกสนานไปนะครับ ครับผม เพื่อนใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยใกล้พันแล้วครับ900กว่า ได้พันซับไหนเดี๋ยวจะต้องไปทำ ชั่วโมงอีก 4,000 ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้มันได้ไปกี่ชั่วโมงเลย <laughs> และช่วยดูคลิปให้มันจบๆกันด้วยนะครับผม นะฮะเพื่อนๆนะครับ คนเฒ่าแล้วไม่มีรายได้อะไรนะครับ ก็ได้แต่ออกมาตกปลาก็พอเป็นอาหารบ้าง ทำคลิป เผื่อจะได้ 4,000 ชั่วโมง จะได้มีรายได้บ้างนะครับ ไม่ได้เอาร่ำเอารวยก็ทำ คือเราชอบตกปลาอยู่แล้วไงครับ ชอบตกปลาอยู่แล้วไหนๆก็ทำซะเพราะอายุก็เยอะแล้ว อีกไม่นานก็คงจะ ไหว ได้อีกได้นานสักเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับ ยังไงก็ ครับช่วยดูช่วยอะไรให้ จบคลิปเลยก็ยิ่งดีนะครับ <laughs> คือ เวลาผมทำคลิปเนี้ยคลิปเนี้ยมันได้ไม่มากหรอกครับ เพราะว่าเวลามันก็น้อยนะฮะแล้วการตกปลาเนี่ย การที่จะได้ปลาเยอะๆมันได้ยากครับ หมายธรรมชาติมันไม่ใช่บ่อนะฮะ ถ้าเป็นบ่อตกอ่ะบ่อที่ผมไปซ้อมอ่ะจริงผมได้เยอะนะ แต่ผมก็มาลงแค่นิดๆหน่อยๆเอง <laughs> มันลงเยอะแล้วคลิปยาวก็กลัวเพื่อนๆจะเบื่อ ครับผม วันนี้ก็ต้องกราบสวัสดี เพื่อนๆทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยๆกันไปนะครับ ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไม่รู้อะไรนะครับ เนี่ยผมบอกให้ตรงนี้นะครับ เป็นคลิป ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะเสริมนิดนึง ตกที่เดิมเลย เว้นไปวันหนึ่ง เต่าก็ยังมากินอีกเหมือนเดิม <laughs> บ่อนี้เต่าเยอะมากพอน้ำแห้งนี่เห็นเลยว่ายกันเต็มเลย เนี่ยทริปหน้าก็คงไม่ตกตรงนี้แล้วอาจจะย้ายไปอีกตรงไหนอีกสักที่หนึ่งคือคลองมันก็อยู่ใกล้ๆอ่ะ นี่นะฮะคลองเป็นลักษณะ ให้เห็นอย่างนี้นะฮะคลองครับ ครับผม สวัสดีครั้งครับผม